สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกกับลำเพลิน Official จ้า วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านนะจ๊ะ ไปดูหน้าเวทีค่ะตอนเนี้ยสาดเต็มแล้วพี่น้องค่ะ วันนี้พ่อกันชัยล่ำสัมมาเราก็เราก็โดนหางไปด้วย
เดี๋ยว
เอาคุณยายแล้วก็เป็นตะมวนแต่พี่น้องพุ่มแผ่ขึ้นกับพี่น้องเลยยายสวัสดีค่ะ ปูสาดไปจ้ายายปูสาดไป
บ่บ่บ่มาเบิ่งเวทีก่อน
มื้อนี้อาบแล้วจ้าแต่ว่ามื้อ
มาเบิ่งมาเบิ่งหน้าหมอลำก็มาเบิ่งตั้งแต่บ่ทันได้ลำนี่ล่ะ
ฟอนทักฟอน เอ้าเอ้า อีแม่อยู่บ้านไหนบ้านแม่หม้องใดค่ะ
นี่ล่ะใต้โรงเรียนนี่
อ๋อ
อยู่อยู่มุมนี่
มาปูเด้ออีแม่เด้อ
ฮะ
มาเบิ่งหมอลำแหน่
โอ้ยจะมันจากมากค่ะบ่เบิ่งเวทีน่ะเย็น
หมอลำลงหลายเทื่อบ่แม่
ฮะ
อยู่นี่หมอลำมาลงหลายเทื่อบ่คะ
บ่ค่อยละมาหรอก
บ่ค่อยได้มา หลายปีไปแม่
อยู่ได้บุญตักจนลืมข้าวละล่ะมาเท่านึง
อืม ไปพี่น้อง
มาก็มาตั้งแต่แถวบ้านเฮานี่ล่ะเอาเอามาลงซื่อๆมาขอลงน้ำเพิ่นนี่
จ้า พี่น้องไปเบิ่งค่ะ
บ่ได้ บ่บ่แม่นเวทีใหญ่ปานนี้
สาดเต็มมากค่ะ
ใช้ฟอนต์อัพสไลด์เบิ่งแหน่
เอ๊ะ
ฟอนต์อัพสไลด์เบิ่งแหน่ เออทีมไฟเพิ่นก็เชียร์เด้พี่น้อง
ดำดิ่ง ดำดงมามืออื่นดำดิ่งไปก่อนมื้อนี้เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งอีพอแล้วเฮ็ดไฟไปเบิ่งเบิ่งอ๋อ
ว่า
สวัสดีค่ะดิฉันเอ่อขอสัมภาษณ์คุณพ่อได้ไหมคะ
ครับ
การทำไฟแต่ละวันเคยโดนไฟช็อตไหมคะ
ไม่เคย แต่กลัวแต่โดนแต่สาวๆช็อตอย่างนี้
ว้าย
โอ้ย
เป็นการแซวนะครับ
มือนึงหลานนั่งอยู่นี่แหละไปนั่งทับใจไปหลาจนโดดห่านไปบอกแต่ไปนั่งมาเพิ่นพันเตไปไปแล้วโอ้ยพนอนหัวควรลาว่าสันไปดอดค่ะนี่นะครับพี่น้องวิถีชีวิตแต่ละมือประมาณจังโมงบ่ตื่นมา
อย่า เออ ว่า
ตื่นมาเฮ็ดอันนี้จังโมง
นี่ก็มาฮอดก็เฮ็ดเลยเวทีตั้งเลย
อ่า
ออกออกจากอิหยังก็อ่า กันทรมมากะมาฮอดก็ตั้งเลย เรียบร้อย
ยอด number one สุดยอดเลย
ที่
อาจารย์บ่ฮ้อนบ่เขาเจ้าคือแก้เสื้อ
บ่แพ้เรื่องฮ้อน
แดดโลดติ
แดดฝนทนหนาว
แดดฝนทนหนาว
เอาหมด
พุ่นพุ่น
ดำดงดำดง
ฟังพุ่นปัก ปักหมุดแล้ว
นี่บ่ครับรุ่นดำรงผู้นี่บ่
นี่แหละนี่แหละครับดำดง
อันอันนี้ดำดิ่งค่ะพ่อ
ผู้นี่บ่
ของแท้ครับของแท้
ดำดิ่ง
อ๋อบ่แมันรุ่นดำรงบ่
ดิ่งลงไปเลย
อ๋อ
มาพระอาจารย์ก็มาเบิ่งหลาย
เขาเจ้าสิรู้จักเจ้าบ่นี่เอ้า
บ่มีไผรู้จักหลาดอก
แม่นบ่
เพราะว่าหลาบ่ทันแต่งหน้า
เนี่ยผู้ซอยหนาโรงเรียนอีหยังต่างๆเขาไปเรียนดีค่ะเป็นยังไงถูกหวยไหม
อะไร
อุ๊ยคนได้ที่ไหน
ว่าไง
วันนี้พระอาจารย์เขามาเบิ่งแล้วมาเบิ่งกันอาจารย์ของเราบ่
เราบ่ได้บูชา
แล้วมาเบิ่ง
มาถ่าย
มาถ่ายรูป
ครับ ไปมาหาการบ้าน
บ้านบ้าน
ไปมาหาศาสตร์ผู้ใดแหน่
อ๋อ
มาหาซื้อศาสตร์
เมียผู้ซอยเอ่ยคุ้มหน้าโรงเรียนเอ่ย
เจอแท้ ผู้ใดติดไว้เจอพ่อมอดแท้มื้อแลง
เออ
พอเขาแล้วมาหาเบิ่งซื้อไปแล้ว
ชุดผักเขียวๆยังชุดผักเขียวๆ
เจอแน่
ทำเตรียมทำการบ้าน
นะ
เจอ
ชุด
แล้วเนาะ
แน่
ผักเขียวๆไหนมันไป
ไหน
อ่า
เอาเอาปอแปมฟังนั่นคือตอกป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 กแล้ว
อันด่างเขียวๆเนี่ย ที่แม่นคุ้มคุ้มหน้าโรงเรียน
ไปเบิ่งดู
คนตอบให้ยังอะ
อือนี่ละนี่ละ
ครับ
นี่เอื้อย
เอา ทีมงานครู
คอนโด
ทีมงานครูดินี่
อ๋อเป็นเป็นหลานสาวคู่ค่ะอันมาจองแค่อันถ่า
เป็นร้านสาว
เจ้าคือทรง
เพิ่นค่ะ
คู่หรือเป็นคู่เอง
คือหมอลำเถอะเอื้อย
อ๋ออ่าเป็น FC ค่ะเออว่าได้เป็นหมอลำค่ะ
บ่ เจ้าคือผู้งามแท้
อุ้ยเป็นตาไหนถีบแท้
มีหอดแนวตอกพี่น้อง
เตรียมพร้อม
แสดงว่าเราเซียนแฮงเดะนี่
ว่ามันเซียน เอาสบายเอฟซีโหลดไป
เบิ่งแต่ป้าย
FC
เบิ่ง
โอ้ยว่าสินั่งนำบ่กล้านั่งซ้ำ
ทีมงานครูน้อย
โอ้ยบ่ได้เด้บ่ได้เด้
คิดว่ามาซาได้นี่
ห้ามน้อยห้ามนั่ง
บ่ได้เด้
บ่กล้านั่งแล้ว
อ่าบ่มันธรรมดาเด้นี่
บ่กล้านั่งแล้วพอ
ห้ามน้อย พ่อหลอดห้ามนั่ง
มาแล้ว
เจ้าหัวหัวว่าผู้หยัง
เด้อ
เป็นหยัง
ผู้ศูนย์
ไปแล้วค่ะ
ตาพ่อกันมือแรงเลยแต่อย่าแต่งตัวมาหาหมอลำเลยเด้อ
ค่ะ อันเบาๆ
เบาๆ โอเคจะ
แต่ขนาดบ่แต่งได้เนี่ย
เอ่อยากคนละแตงค่ะ
ขนาดนี้ยังมันแต่งได้เนี่ย
ไม่คิดยากใช่ไหม
เออผู้น้อยงานผู้น้อยจำหำหน่อยเว้ยห้ามนั่ง
ห้ามน้อยห้ามนั่งค่ะป้ายนี้เพราะมอดเดินไกลไปเฉยๆค่ะช่วงนี้
ไม่กล้านั่ง
ว้าว
ไม่
เหมือนว่ากล้านั่งพี่น้อง
เขาเขียนไว้นะห้ามน้อยห้ามนั่ง
คอยนั่งได้ตัวนี้
เอา
เอาดีๆ มันบ่น้อยหรือใส่ลงหำ
ผมแปมถูกหวยไหม ผมแปมถูกหวยไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยก็การนั่นถูก
นิดหน่อยนิดหน่อยนี่คือหมายถึงเฉียดแสนนะ
โอ้
โบ
โอ้ย
การนี่
ผมแปมนี่เฉียดแสน
ถึก
เงินบ่
แต่ซื้อก็บ่พออั่น500อยู่
ซื้อลอตเตอรี่สี่ใบ
เป็นคนขี้ถี่คันบ่คันบ่ขี้ถี่ก็สิได้หลายกว่านี้อยู่
อ่า
สิท้ายบอกเพิ่นก่อนค่ะปัญหาปัญหาพอพอ
จ้า
โอ้แต่
อันนี้ขี้ถี่โพดก็เลยได้ส่ำนั้น
เอาว่าอยู่นี่เจ้าของว่ามานั่งอยู่นี่
อันมาค่ะ แต่ว่ามาจองถ่าเพิ่นก่อนค่ะ
อ๋อเพิ่นสิมาก่อน
อันยันผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยวบ่เห็น
จ้า
บอก
อืม
จ้าจ้า
location เพิ่นก่อน
พุ่นพุ่นแม่เพิ่นมาอีกแล้ว
เดี๋ยวสิเบิ่งไปถ่าเด้อ
แม่
มาพร้อมไป เอาบ้านนี้คือมาพร้อมไปดิอันมีมีมาพร้อมไปตลอดเลย
ป้ายมาดี
แม่
ก็แล้วแต่ความเหมาะสมเบิ่งเอา
โอกาสไม่แน่อาจารย์ว่าหามหน่อยหามนั่งหามหน่อยหามนั่ง
เออ
อะ
แม่เขียนว่าจังไดนะหมู่นี่
ปาด
เขียนว่าจังได
แม่หยังนี่คือป้ายใหญ่แท้แม่
ความหมอดว่าซื้อว่าจังได
หืม
พอหมดซื้อ
ซื้อว่าจังได
แม่เขียวบ่
จักแล้ว อ่านหนังสือบ่ได้
เอาติ
ป้ายใหญ่คักไม่เขียวพี่น้อง
อืมอันนี้ศาสตร์แม่เขียวเด้อ
มาพร้อมศาสตร์พร้อมไปเด้ทุกเกือบทุกศาสตร์
บ่บ่ครับโอ้ไอ้นั่นไอ้กองไทย แต่ว่าบ่เป็นหยังนั่นตั้งได้นั่นหมองนั่น
อืมใกล้ได้ค่ะ
นั่นล่ะเพิ่นตั้งนั่นล่ะแม่นหมองนั่นว่างนั่น
โอเคโอเคหมองถ้วยโฟมนะคะ
ยับเลยใหญ่ยับเลย
แม่เพราะว่าทีมทีมงานพัชมาแต่ทางต่าง
ไปขอถือป้ายให้เจ้า
อืมเอาโอ้ป๋อมแปม
ไปมักไปดิ พอแปมมักไปดิเนี่ย
มากหลายป้ายนี่ถือใจไร
เบิ่งเด้อนี่ป๋อมแปมนี่ออกหน้าห้านสิจำเราได้บ่ล่ะนี่
มีไอ้เตย
ต้องได้แน่นอนอะ
เอิ้นหาตัวใส่น้อทีมคู่น้อยอยู่ไสว่าซั่น
ผู้บ้านจะจิตตั้งใส่
ข่อยว่า ข่อยว่าข่อยสินั่งเล่นน้ำข่อยก็บ่กล้านั่งดอกเขาเขียนไว้ว่าห้ามน้อยห้ามนั่งว่านะ
แต่ผู้สาวอยู่ใกล้ๆเนี่ย
มองนี่ว่าไปอีกสองเก้า
ไปอีกสองเก้า
ป้าดผู้กอกโลเคชั่นไหม
พี่น้อง
ตอกละเอียดตอกใส่ทั้งหางนี่หอดควันเว้ย
จองครับปอมแปมกับมาซอยเพิ่นจับไปเพิ่นนี่นี่
หมดบอก โอ้ยอันนี้มันหมดมาจออันนี้
ผลก็เป็นใจ
ที่แรกนึกว่าฝนตกแล้วค่ะแม่นึกมาตั้งแต่แสนสุขฝนแห้งแห้ง
ปาด
เอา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 
ใกล้ค่ำแล้ว
แป๊ม
ปูสาดไปเครื่องเดือนแล้วพี่น้อง
แล้วเจอกันค่ะ แล้วเจอกัน เดี๋ยวฝากพี่น้อง
คุมปิด
ขอบคุณผู้ใดฮึ
คุมปิด
โอ้กุมเปลี่ยนฝากพี่น้องเขากลุ่มปิดด้วยค่ะพี่น้องค่ะสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดวันนี้วันที่สองแล้วนะคะพรุ่งนี้มีพี่ดำดงนะคะ
เออ
ตอนนี้วันนี้มีน้องดำดิ่งค่ะ วันนี้เราจะ
วันนี้มีรับเชิญพี่แมนมณีวัน
รับเชิญพี่แม่มณีวันบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะคะไปเบิ้งหนูเนี่ยค่ะพี่น้อง
น้องดำดิ่งเตี๋ย
ค่ะน้องดำดิ่งค่ะ
นี่เนี่ยผู้ใดน้องน้องดำดิ่ง
ค่ะ นู่นนี่
เตี๋ยอันนี้ก็ดำเมื่อนนี่
ดำไป ดำยัง
ดากดำ
ดำ
อะ
น้องดากดำเนี่ย
ดำดาบบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ
เอาเลยสิเหยียบเพิ่นโอ้ย.